ปฏิจจสมุปบาท แปลว่า ธรรมที่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วจึงเกิดขึ้น หรือเรียกสั้นๆว่า หลักเหตุปัจจัย เป็นคำสอนสำคัญที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นและการดับไปของทุกสิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องทุกข์ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เมื่อสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้จึงดับ ปฏิจจสมุปบาท มี สิบสอง องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง อวิชชา คือความไม่รู้จริง ไม่เข้าใจสัจธรรม จึงควรฝึกสติปัญญา ศึกษาธรรมะ ฟังธรรม พิจารณาไตรลักษณ์ เพื่อให้รู้เท่าทันความจริง สอง สังขาร คือการปรุงแต่งกรรม ความคิด การกระทำ เจตนา จึงควรฝึกสติระลึกรู้ ก่อนคิด พูด ทำ รู้ว่ากำลังปรุงแต่งไปในทางใด ถ้าเผลอปรุงแต่งไปในทางโลภ โกรธ หลง ก็กลับมาตั้งสติใหม่ สาม วิญญาณ คือความรู้สึกตัว การรับรู้ จึงควรฝึกสติ รู้เท่าทันการเกิดของวิญญาณ เช่น เสียงมากระทบหู ก็รู้ว่าแค่เสียงไม่ใช่เรา สี่ นามรูป คือจิตใจ นาม และร่างกาย รูป จึงควรใช้การเจริญสติปัฏฐานสี่ เพื่อดูการทำงานของกายและใจตามจริง ห้า สลายตนะ คืออายตนะทั้งหก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ จึงควรใช้สติรู้ว่า การรับอารมณ์ทั้งหลาย เป็นเพียงการกระทบกันของอายตนะ ไม่ใช่ตัวเรา หก ผัสสะ คือการกระทบกันระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอก จึงควรฝึกสติทันทีที่มีการกระทบ เช่น ได้ยินเสียง คิดว่าได้ยินเสียง จบแค่นั้นไม่ปรุงแต่งต่อ เจ็ด เวทนา คือความรู้สึกสุข ทุกข์ หรือเฉยๆ จึงควรฝึกรู้ทันเวทนา เห็นความไม่เที่ยงของมัน เช่น สุขก็อยู่ไม่นาน ทุกข์ก็อยู่ไม่นาน แปด ตัณหา คือความทะยานอยาก ยึดติด อยากมี อยากเป็น อยากไม่เป็น จึงควรฝึกเห็นความอยากในใจ แล้วปล่อยวาง เช่น อยากกินขนม ก็รู้ว่าเป็นเพียงความอยาก ไม่จำเป็นต้องตามไปเสมอ เก้า อุปาทาน คือการยึดมั่นถือมั่น จึงควรฝึกปล่อยวางความคิดยึดติด เช่น ความคิดเห็น ความเชื่อ หรือความรู้สึกว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา สิบ ภพ คือภาวะที่จะก่อให้เกิดผล คือการสั่งสมกรรมที่จะไปเกิด จึงควรฝึกอยู่กับปัจจุบัน ไม่สร้างกรรมใหม่ที่นำไปสู่ทุกข์ต่อไป สิบเอ็ด ชาติ คือการเกิดขึ้นของชีวิตใหม่ จึงควรสังเกตว่า ทุกขณะมีการเกิดขึ้นของความคิด อารมณ์ใหม่ๆ แล้วดับไป เห็นความไม่เที่ยง สิบสอง ชรามรณะ คือความแก่ ความตาย และทุกโศกทั้งปวง จึงควรฝึกเจริญมรณสติ เห็นความจริงว่า ทุกสิ่งต้องเสื่อม ต้องตาย เพื่อทำให้ไม่ประมาทในการปฏิบัติธรรม ปฏิจจสมุปบาท สอนเราว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุ เมื่อเหตุมี ผลก็ย่อมมี เมื่อเหตุสิ้น ผลก็ย่อมสิ้น วงจรแห่งทุกข์จึงดับลงได้ หากเรามีสติ รู้เท่าทันเวทนา และไม่ปล่อยใจให้ตกไปสู่ตัณหา วงจรแห่งการยึดมั่นถือมั่นก็จะค่อยๆคคลายตัว นำเราไปสู่ความสงบ ความพ้นทุกข์ และความหลุดพ้นอันแท้จริง นี่คือทางแห่งการดับทุกข์ เพื่อความสุขอันประเสริฐของสรรพสัตว์ทั้งหลาย